สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้ หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาหลังบ้านนะครับผมมื้อนี้มาหลังบ้านผมสิมา ไอ้เฮิรนเนี่ยมาขุด หม่องใส่จันใหม่นะครับผมน้ำมันเริ่มแห้งแล้วฝนมาตก แต่ว่าจันผมลั่นทั้งสามหลังเลยครับพี่น้องคันได้ไปเบิ่งอยู่ มันลั่นช่วงสงกรานต์เนี่ยครับผมก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ ไทยนะครับผมย้อนหลัง ก็ เอ่อเขาเอิ้นเลย สงกรานต์นะครับผมก็หวังว่าพี่น้องสิเที่ยวสนุกสนานนะครับผมอย่างผมนี่ก็เออไป เที่ยวไปเฮ็ดบุญเฮ็ด ไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับผมช่วงสงกรานต์ก็เลย เขาเอิ้นเลย ชาร์จพลัง <laughs> นะครับผมก็เป็นช่วงที่แบบว่าเออ หยุดยาวกันนะครับผมก็เออได้มีโอกาสแบบพร้อมหน้าพร้อมตาก็ได้เที่ยวได้ เออสังสรรค์กันนะครับผมก็มื้อนี้ก็ เห็นจันมันเริ่มข้างโคกแล้วนะครับผมก็เลยว่ามันลั่นทั้งสามหลังก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งลุ้นนำกันว่ามันสิถืกบ่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมสิขุดใส่ไม้นำ ก็เบิ่งกันครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ เป็นคลิปสบายๆเปิดหัวหลังสงกรานต์นะครับผม <laughs> หลังจากหายไปหลายมื้อนะครับผมก็ หวังว่าพี่น้องก็สิได้ สนุกสนานกับเทศกาลประเพณีของไทยเฮานะที่ผ่านมานะครับผม อย่างผมนี่ก็โอ้สนุกสนานครับผมไป หลายหม่องหลายบอนเลยครับผมก็เอ่อได้ เออได้สัมผัสบรรยากาศหลายๆหม่องคือกันก็มื้อนี้ก็ ถือโอกาสว่าเปิดหัวปีใหม่ไทยนะครับผมโดยคลิป สระหลังบ้าน <laughs> เดี๋ยวที่ขุดใส่จันแล้วก็สิเบิ่งซุ่มมันลั่นนั่งครับไปครับผมไปเบิ่งไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ ลั่นข้างโคกคุณพี่น้อง ลั่นข้างโคกแล้ว โอ้ เนียน หมองแหงเป็นไส้เนี่ยเนียนเลย โอ้ยันบ่มีโตอยู่ เอ้า มีอยู่ครับผม มีอยู่มีอยู่ เป็นปลาคอด้วยครับ เป็นปลาช่อนปลาช่อน ช่อน เป็นปลาช่อนโอ้โหตัวนี้ นี่ครับผม เป็นปลาช่อนหนึ่งตัวเดี๋ยวจะเทออกมาให้ดู นี่ เตรียมครับ ปลาขอ เดี๋ยวเป็นหอย เดี๋ยวมันจะใส่ไหม มันเป็นปลาคอครับเก็บกันครับ หลังนี้ หลังนี้ก็ข้างโคกครับ โอ้โห หลังนี้ หลังนี้ หลังนี้บ่มีตัวครับ อ่า เดี๋ยวจะขุดใส่ไหม โอ้โห หมดกัดปวด เบิ่งหลังนี้พี่น้อง หลังนี้เป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อนพี่น้องช่อนอีกแล้ว โอ้ยโตงามเลยหลังนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ย โอ้ สวยงามสวยงาม สวย ออกมาไหม ออกมา ข้านเข้าไปยังออกมาไหม ข้านเข้าไปเลยพี่น้อง ออกมา ออกมาไหม โอ้ เออ เออนี่ครับผมโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โดดลงน้ำซ้ำ อืม สวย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 ลุกลุกลุกใจเย็น ดินดีแท้ ไปใส่ถังก่อน โอ้ นี่ นี่ครับผม ทีเด็ดแบบบ้านๆแล้ว สองโตงามๆเลยพี่น้อง โอ้ลั่นอยู่ เรียบร้อย หลังที่สามต่อเลย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาดักไว้ไหม <laughs> นี่ครับผม สามหลังเขาดักไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะครับพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมา เก็บเอเขาเอิ้นในเก็บปลาในจันเนี่ยที่มันลั่นสามหลังแล้วก็ขุดใส่ไม้นะมันข้างโคกช่วงเทศกาลที่ผ่านมาก็ บ่ได้เปิดเบิ่งเลยครับพี่น้องที่ ลั่นบ่ลั่นกันเนี่ยเขาก็มาเบิ่งเลยครับผมเขาก็ซองเบิ่งเอาเห็นมันลั่น ถือว่า ได้ต้มได้ป่นอยู่ดอกพี่น้องใส่ติดไฟยามบ่มีกับข้าวกับปลาก็พอได้กินอยู่ครับ ใส่ไว้น้ำหนองน้ำสระ หลังบ้านเฮา นี่แหละครับผมบรรยากาศก็ร้อนๆนะช่วงนี้พี่น้อง ท่านได้ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พี่น้อง <laughs> ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศมื้อนี้ก็สีแดดร้อนนะครับผม ฝนก็บ่ตกเลยครับสรุปแล้วโอ้ แห้งแล้งดีแต่ไหน ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ